And this 1 million baht written in only one piece of paper, you can go again to the government one day.
สอบนะฮะ แต่ว่า อะไรเอ่ย
เรามาคนแรกค่ะ เรามาคนแรก
ไม่ใช่ เราสอบเสร็จคนสุดท้ายค่ะ
นี่คือแบบแฟนคลับตัวยงเข้ามาถ่ายรูปกับดารา
สอบเสร็จแล้วนะคะ
งานวัดไม่ได้มีคนเดียวค่ะท้องฟ้าไม่ได้มีคนเดียวจ้ะ
จุบโตะจุบ เรากำลังมุ่งหน้าไปที่ร้านหมูกระทะกัน ถึงแล้ว อยู่ล่างๆ ลงไปแล้ว โชว์หน่อยครับ
อารมณ์
For what is the majority nationality? Number one nationality, they come from where?
เป็นอะไรกันเนาะ โอ้ย
ไม่ว่า
นี่มีคนเอามาให้นะครับ เอาหลอดมาให้ด้วยนะครับ
เปล่าเราเป็นเด็กเสิร์ฟเราเป็นเด็กเสิร์ฟ เฮ้ยทำไมของเขามีหวานน้อยด้วยวะ เฮียรู้นี่หว่า
โอ้โห เดี๋ยวสั่งมาหวานเยอะโดนบ่น อะไรนะ
น้องตีไม่ได้
เออทำโรตี เหมือนอบังจริงโหมีแต่คนมองเสื้อ ตอนออกจากห้อง ไปแล้ว อุ้ยภูเขาน่ารัก
อุ้ยสวยจริง
ไปดูกัน ว้าว ไม่เคยเข้ามาเลย ดีอ่ะ
จริง ได้ไหม
สวยมากเลย
ได้ไหมวะ ได้แหละเนี่ยแพรวาถ่ายตรงเนี้ย
โอเค
โอเค
วิ <laughs> น้องแมลง อุ้ย ออกได้ปะ ไปหา
แพรวา
น่ารักคิคุอารุเนะ
คิคุ อันนั้นนะ นี่นะคะเรากำลังจะไป
กำลังจะไป
สักแห่งหนึ่งอะตรงนู้นอะ
สักแห่ง
สักแห่งหนึ่ง
เพิ่งอาบน้ำมาเองนะคะทุกคน
เพิ่งอาบน้ำมาเองนะคะ
เรากำลังจะไป ตรงนู้น สวัสดีค่ะนี่คือแถวนะคะนี่คือแถวค่ะพี่ ท้องฟ้าแบบ สวยงามไปหาของกินที่เรารักกันเถอะ ไปกัน
ไปต่อเลย
เอาใหม่ได้ไหมคะ ยังเยอะเหมือนเดิม
ไหนๆก็ได้มาฟรีๆแล้ว ขอกินหน่อยละกัน
อุ้ย วิ่งไอติมน่ารักจังเลย
เดี๋ยวติดดาราชั้นหนึ่ง
หน้าหมา
ถ่ายวอลกันนะคะ อุ้ยแต่งตัวโคตรชิว
ดูเขา
ตัวโคตรชิว
วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
จะไปกินหมูกระทะ
ไม่ใช่
ไปกินแบบไม่ได้นัดหมาย
ทำไมอ่ะ
อยู่ๆก็ไปกินไง เหมือนไอ้นี่ไงพระพุทธเจ้าอ่ะรวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมาย ร้านนั่น
รู้ไหมทำไมพระพุทธเจ้าไม่ได้นัดหมาย
ทำไม
เขาส่งนกพิราบไป
ถามจริง
โอ้เขาส่ง
หอมอ่ะ ตาลุกวาว แตงโมนะคะแตงโม ความรักของฉันอุ้ยเดี๋ยวพี่ตักฟักทองให้ ใช่ สัปดาห์นี้สองแล้วเด้อ
พ่อบอกว่ากินอีกแล้ว ได้วันนี้จะกิน
หนาเตอเลยอ่ะทู ของโปรดนะคะ
เอาถ้วยดำจากไหนอะเบียร์
ว่าจะรักษาไว้
ลาไว้ ฉันไม่ต้องการใครอีกว่าดาวทั้งฟ้าต้องเสียใจ นิ่งเชื่อ ช้า
สวัสดี
ดาราท่านหนึ่งปลอมตัวมา ลุงเอาไหม
ไม่ให้แฟนคลับรู้ว่าเราเป็นใคร
ปลอมตัวค่ะ
นี่แน่ ว่า แกแต่มันหอมนะอันเนี้ย มีกลิ่นด้วย
หอมอ่ะ
ถ่ายแล้ว เจอกันใน YouTube นะ
เรียกซะตกใจเลยแก
แสบ
แบบหลายแบบ
เอาแล้ว เฉาก๊วยในยามเช้า น่ารัก สวยว่ะ แพรวาทำไรอ่ะ ลบค่ะ ไม่รู้ว่าขายอยู่นี่ด้วยอะค่ะ
อ๋ออ
นึกว่ามีแค่กาด
ยู่ตรงนี้จันทร์กับพฤหัสจ้ะ
อ๋อ
เลยไม่ใช่จันทร์พฤหัสอาทิตย์กับอังคาร
<laughs>
อะไรดีคะ
พอจีปูห้องนี่อยากจีปูคั่วล่ะเนาะต้มลาบต้มปิ้งตามที่เนาะ กุ้งเออจีปูเนี่ยว่า อ่านได้ยากกิน